พี่น้องเบิ่งไม้เบิ่ง ว่าเป็นตามีบ่ แบบโคกเลยพุ่นน่ะ โอ้ยบูบ่แตกพุ่นน่ะ แดง บริวารก็มานำนี่ครับไม้โอ้นี่แต่หญ้าแบบปักๆนี่พุ่นน่ะแหลมๆ ครับมาลุ้นกันเบิ่งครับ ครับมื้ออื่นมาลุ้นเบิ่งเด้อครับ ว่าสิมีโตบ่แต่ว่า เขาจะบ่ทันอัดเฟืองอยู่ในไหนาพุ่นหลายอยู่ ลุ้นเบิ่งแหน่มื้ออื่น จะมีโตบ่ สิหมานบ่ เอามาสิบกว่าหลังครับ นี่ก็ปลูกไว้บ่ทันนั้นเรียบร้อย พวกเขาเจ้าหาเอากลางคืน ครับรอลุ้นมื้อมื้ออื่นนะครับ มันมาใส่หนูพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่ง เป็นจั่งใด โอ้แบบแข็งเลย ลองสิเป็นจั่งใดหมานบ่ปีนี้ ใส่เหยื่อเข้าไป ครับเป็นอันจบสิ้นครับบังไว้จักหน่อย เพราะว่าเขาจะสอบมาเอา ถ้าเห็นก็ลักเลย ให้ดูพี่น้อง คือบ่ ลุ้นลุ้นลุ้น กลับมาเบิ่งหลังแรกพี่น้อง เบิ่งเบิ่งหลังแรก โอ้มีขี้ดีเลย ยังเหลือ